น้ำหวาน Running Club ของเรานะครับ Running Club คลับแรกของเรานะครับ เปิดมาทุกรอบ 5 นาทีเต็มตลอดเวลานะครับ ผู้คนล้นหลามในทุกๆ การวิ่งทุกๆ การนัดหมายนะครับ แต่ละรอบที่ออกไปเนี่ยก็คือมีเสื้อผ้าที่เป็นระบบของการเก็บแต้มด้วย เป็นเสื้อผ้าที่เรา customize พิเศษให้กับทางน้ำหวาน Running Club แฟนๆ หลายคนบ่นว่าอยากเห็นตัวใหม่แล้ว อยากมีตัวใหม่แล้ว แล้ววันนี้เรามากับตัวใหม่ใน drop ที่ 2 ครับผม ซึ่งวันนี้มา 2 ตัว detail เป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกัน ในตัวแรกเนี่ยวันนี้เรามาด้วยสีดำนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยน้ำหวาน Running Club ก็จะมีตัวสีตัวนี้ตัวสีส้มนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่สะท้อนถึงตัวของครัวซองเนาะก็เป็นข้างหลังสีแดงนะครับ แล้วก็มีตัวอื่นๆ ตัวนี้ฮอตฮิตมาก มีตัวอื่นๆเยอะแยะมากมายเลย มีเสื้อยืดด้วยนะครับที่เป็นเสื้อแขนกุดเนาะ มีเสื้อที่เป็นตัวเสื้อกล้ามที่เป็นตัวที่เป็นrunning มากขึ้น training มากขึ้น หลังจากนั้นมาในตัวที่2ที่ drop 2เนี่ยเราก็เลยพิจารณาว่าจะทำในทิศทางไหนนะครับ รอบนี้เรามาในสีดำนะครับ ในเสื้อตัวนี้เป็นผ้าที่มันเป็น cotton spandex มีความยืดยืดเราต้องการให้มีความแฟชั่นมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับทุกท่านเนี่ยเวลาสังเกตเห็นก็จะเห็นเลยว่าเป็นการตัดเย็บเป็นลาโรยนะครับ เราจะโรยบริเวณตะเข็บเนี่ยให้อยู่ด้านนอก ซึ่งก็ปกติอาจจะไม่ค่อยเห็นกันมากนักนะครับ แต่ว่าเทคนิคนี้เนี่ยด้วยน้ำหวาน Running Club ของเราเราก็อยากให้วิ่งแล้วก็มีความแฟชั่นนิดนึงนะก็มาในตัวนี้เลย ซึ่งเป็นเสื้อที่มันเป็นอยู่ในผ้าที่มันเป็นสแปนเด็กนะครับก็จะมีความยืดยืดนะครับ บางท่านอยากใส่ใหญ่หน่อยก็เลือกไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นนิดนึง ก็จะมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นนะครับ ตัวพื้นเป็นสีดำนะครับ ตัวโรยต่างๆ ตัวของตะเข็บเนี่ยเป็นสีขาวเราโรยทุกจุดเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นเทคนิคราคาสูง เป็นเทคนิคราคาแพงเนาะเพราะว่ามันทำยากกว่าหลังจากที่ตัดเย็บเรียบร้อยเนี่ยในแต่ละจุดเนี่ยเขามาต้องมานั่งโรยตัวตะเข็บลงหมดเลยเป็นตัวตะเข็บสีขาวนะครับ หลังจากนั้นที่พิเศษสุดๆ คือรอบนี้เรามาด้วยรูปนักวิ่งที่ถือครัวซองเป็นไง เห็นไหมนักวิ่งที่ถือครัวซองนะครับเรามาอยู่ในโทนของสีแดงนะครับแปะไปแล้วหลังจากนั้นมีคำว่าน้ำหวาน Running Club นะครับอยู่บริเวณด้านหลังเป็นตัวสีขาว เราพิจารณาว่าเฮ้ยอยากจะใช้เป็นสะท้อนแสงไหมหรืออยากจะใช้เป็นอะไร แต่เราใช้ไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยเอ้ยเราแค่เป็นสีขาวนะครับให้มันมีความ plain ขึ้นปกติขึ้นพื้นขึ้น น่าจะเป็น way ที่ดีกว่านะครับข้างหลังยังมี Sweat Always Sweet มีโลโก้เรานะครับแล้วก็เป็นตัวโลโก้ซึ่งตัวนี้มาในลายสกรีนนะ เป็นนี้มาเป็นลายสกรีนนะครับ Power by Volt Running ซึ่งเราต้องการให้มันมีความทนทานเนื่องด้วยจากเป็นเสื้อยืด พอเป็นเสื้อยืดเนี่ยเราก็อยากให้ทุกท่านใส่บ่อยออกไปข้างนอกบ้างอะไรบ้าง บอกเลยว่าจริงๆถ้าอยากใส่แล้วก็ให้ใส่เป็นตัวของ street ขึ้นหรืออะไรขึ้นเนี่ยก็ให้เลือกซื้อไซส์ที่มันมีความใหญ่ขึ้นนิดนึง ผมว่าก็น่าจะโอเค เหมือนเดิมโลโก้โวนะครับสีแดงสกรีนเหมือนกันโลโก้ตัวของ Sweat Always Sweet นะครับเป็นลูกของครัวซองนะครับวิ่งตัวนี้ก็เป็นสีแดงเหมือนกัน ตัวนี้ก็ผมว่าก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่สำคัญที่สุดคืออยู่ในผ้า material ชั้นดีที่เป็น cotton spandex cotton เราเลือกใช้ cotton อย่างดีนะครับผมมาบวกกับ spandex อีกซึ่งเป็น วัตถุดิบที่จริงๆค่อนข้างราคาสูงนะครับก็ใส่แล้วก็จะสบายใส่แล้วก็จะเย็นนะครับก็ใส่ลำลองได้ใส่ออกกำลังกายได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ performance ไปเลย อันนี้ก็คือตัวนี้สำหรับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นผ้า mesh ตัวนี้เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ จะมาในการ sublimation นะครับไม่ใช่สีขาวนะออกครีมครีมหน่อยนะครับผมแล้วก็ sublimation ลงไปหลังจากนั้นบริเวณด้านหลังเนี่ยเรารีดตัวของ flex sheet ลงไปนะครับเป็นคำว่า running club นะครับก็จะอยู่ในโทนที่มันคล้ายๆกัน มี 2 ตัวที่มันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อุบไว้ก่อนยังมีตัวอื่นอีกเยอะเลย ที่กำลังมาแล้วก็เป็น accessory อื่นๆด้วยเหมือนกัน ตัวนี้ในส่วนหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว flex sheet นะครับที่รีดลงไปรีดลงไปก็เพิ่มความเบาบางเพราะว่าเราต้องการให้ตัวนี้เนี่ยมี performance มากขึ้นนะครับถ้าสังเกตในรอบที่แล้วเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นเสื้อแท้งเนาะเสื้อกล้ามสีแดงเสื้อกล้ามสีแดงตัวนั้นก็ใส่วิ่งได้ใส่ซ้อมได้ใส่แข่งขันได้ ตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องการให้เบามีความเบาใช้วัสดุเดียวกับตัวนั้นเลยนะครับตัวเบาแล้วก็สบายฝึกซ้อมได้ แข่งขันได้ ตัวนี้ลำลองได้นะครับใส่ออกเป็น daily life ได้ในชีวิตประจำวันได้ และนี่คือ 2 ตัวล่าสุดนะครับที่เราออกให้สำหรับน้ำหวาน running club นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ มีตัวอื่นๆที่เราจะออกอีกเยอะเลย ไอตัวนี้เนี่ยฮิตมากๆ แขนยาวเราพิจารณาว่าเฮ้ยหรืออยากออกแขนยาวอีก ต้องบอกว่าในบีทรูทเองหรือน้ำหวานเองเนี่ยเสื้อที่ขายดีที่สุดกว่าตัวอื่นนะครับจะกลายเป็นเสื้อแขนยาวไปซะงั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากใส่แขนยาวลองดู แล้วเดี๋ยวเราออกตัวนี้ตามมาให้ใน material อื่นๆ วัสดุอื่นๆ ยังไงเน้นอีกครั้งนะครับ มาออกวิ่งกัน Running Club ของเรายังมีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับน้ำหวานก็กำลังจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับตัวบีทรูทเขาก็set up กิจกรรมถัดไปกันอยู่นะครับอยากให้ติดตามลองดูว่าอยากเข้าร่วมกับกิจกรรม Running Club ไหน มีอีกหลาย ๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ออกวิ่งกันนะครับ ขอบคุณครับ